เมื่อผมเล่นเกมที่เสกของได้และเกมนั้นเสกระเบิดได้
ทดลองปริญญา
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าหาจุดนะไฟดับ ไฟดับ
อย่าทำนี้อย่าทำแบบนี้
มันด่าแล้วไฟดับแต่ว่ามันจะแรง
โอ้ยไกล
นิวหยุดเลยดิมึงลุกไม่ได้ ไอ้มึงเอาอยู่เอาเมื่อเขือยัดสุก
อย่าบอกว่าอย่า
กูรู้แล้ว
กลัวแกลงศพไม่ได้
อย่าอย่านะอย่าอย่าอย่าทำแบบนี้อย่า เจอกูด้วย
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
กูอยู่ว่ากูมาดี
หนีไปไหน
เวลาจริงเหรอ
หนีไปไหน
ดูละฮัน
มีเทเลอร์สวิฟอยู่
ได้ออกมา เอา
ออกไม่ได้นี่อะไรนิว
แบบนี้ใช่ไหมพี่ชาย
ส่งเวลาไว้พวกมึง
เฮ้ยตกสะพานไอ้สัตว์จบตกสะพานบ้าน
มึงเอาอันนี้ไปเลยนะไออันเนี้ย
โคตรมืด
โหลเจอป้ายว่าคนบ้า
บอกว่ามันใช้ร่วมมันต้องมันทิ้งให้กันไม่ได้
ก็ฆ่าไง
แล้วไม่ใช่ได้
มันจะเช้าแล้ว
ก็ตีแบบไม่มีตังค์แล้วมึงจะขึ้นหน้าเลยทำไป
อุ้ยเชี่ย
มีเนอะ อะไร ก็พวกกูกำลังไปหาพวกมึงอยู่